คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันคือยมทูต
ฮะ
ฉันมารับเธอไปยมโลกน่ะ
แต่ฉันยังหาของไม่เจอเลยนะคะ
ของอะไรอ่ะ
ซองแดงซองแดง ฉันโดนแกล้ง มีคนเอาชะตาชีวิตฉันไปใส่ในซองแดง ถ้ามีคนเจอซองแดงนั่น ฉันจะต้องแต่งงานกับเขา ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รัก
งั้น เธอก็ไปยมโลกกับฉันตอนนี้เลยสิ ถ้าเธอไปยมโลกก็ไม่มีเจ้าสาว ไม่มีเจ้าสาว ก็ไม่มีงานแต่ง ไม่ได้หรอก เธอยังตายมาไม่ถึง7 ปี แถมที่บ้านเธอญาติเธอก็ไปทำบุญให้เธอเลย ยมโลกไม่รับหรอก มันต้องมีวิธีสิ แค่ทำลายซองของเปา เธอรู้ใช่ไหมว่าซองของเปาอยู่ไหนอะ
ฉัน
ผมเจอซองสีแดง
นั่นไงซองแดงอันนั้น
ผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากแต่งงานกับผี หรือว่าเปลี่ยนเป็นคนดีไหมเผื่อมีใครอยากได้ซองแดงนี่
จริงสิ ทำไมฉันนึกไม่ออกเนี่ย ยังไงเธอก็ต้องแต่งงาน งั้นเธอก็เลือกผีสักตัวมาแต่งกับเธอสิ
จริงๆผมก็เห็นใจพวกคุณนะ แต่ว่าสุสานคุณก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพหรือชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งพวกกงเต็กที่บ้านคุณเผามาให้อะก็ไม่พอซื้อคอนโดหรูมะ เอางี้ผมว่าคุณมาอยู่กับผมดีกว่า
ไม่ผ่านออกไป คนต่อไป
ผมอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ ทุกๆปี ญาติของผมจะเผารถหรูมาให้ คุณแค่มาอยู่ และก็มีลูกให้
ตายก็ตายแล้วยังจะมีลูกอีก ใส่หัวออกไป ผีสมัยนี้มันแย่จริงๆ ตายก็ตายไปแล้ว ยังจะเห็นแก่ตัวอีก เธอว่าไหม โอ้ ปวดหัวเลย
จริงๆแล้วฉันมีแฟนแล้วอะ
ฮะ
แล้วเขาก็อยู่ในสภาพวิญญาณเหมือนกัน
แล้วไม่บอกฉันนะ
ที่รัก ตื่นได้แล้วถึงเวลากินข้าวแล้วนะ กินข้าวก่อนนะจะได้หายไวๆ อิ่มแล้วเหรอ ทานยานะจะได้หายไวๆ
ขอบคุณนะที่รัก
นอนพักผ่อนนะ
เขาคนนั้นมีสภาพเป็นเจ้าหญิงนิทรา แปลว่าเขายังสามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก แต่ถ้าเขาแต่งงานในโลกของวิญญาณ เขาจะไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก
แอร์ ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
อะไรเหรอ
แต่งงานกันนะ
อย่า
ไม่ ฉันไม่อยากแต่งงานกับเธอแล้ว
ทำไมหรอ
เธอควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
อย่า
ไม่ ฉันไม่อยากแต่งงานกับเธอแล้ว
ทำไมหรอ
เธอควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ งานแต่งจะออกมาดีไหม
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเอง ต้องดีอยู่แล้ว ไป
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่สามารถที่จะเห็นแก่ตัวพาเธอไปกับฉันได้
แต่งๆไปเถอะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อย่างน้อยก็ได้อยู่ด้วยกันในยมโลก คิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้ว เขาเป็นคนชอบกลัวความมืด ยิ่งทางเดินแคบๆ เขายังไม่กล้าเดินเลย อีกอย่าง เขาชอบให้คนกอดถึงจะหลับได้ ฉันต้องไปหาเขา